วันนี้เรามาอัปเดตความรู้เรื่องแผ่นดินไหวกันสักหน่อยนะฮะ อย่างที่เราเรียกกันเนี่ยมันจะมีคำว่าริกเตอร์อยู่ใช่ไหมจริงๆแล้วริกเตอร์มันไม่ใช่หน่วยวัดเว้ย แต่ว่ามันเป็นหน่วยของแผ่นดินไหว ซึ่งในภาษาอังกฤษอ่ะเขาใช้คำว่า magnitude ประมาณว่าแผ่นดินไหวขนาดแล้วตามด้วยตัวเลข จะไม่มีหน่วยตามหลังไอ้ตัวเลขนั้น ซึ่งไอ้ตัวเลขเนี่ยก็จะแบ่งเป็นระดับครับตั้งแต่ 1 จนถึง 12ให้เรามาดูกันว่าความรุนแรง1ถึง12 มีอะไรบ้าง ไม่สนจุดนะ จุดไปเติมกันเอาเอง อันดับแรกเลยครับ อันที่ 1 ระดับ 1 คนไม่รู้สึกแต่ว่าเครื่องตรวจวัดได้ ระดับ 2 คนที่มีความรู้สึกไวจะสัมผัสได้ถึงการสั่นไหวเล็กน้อย เล็กน้อยนะ ระดับ 3 คนที่อยู่กับที่จะรู้สึกว่าพื้นสั่น ระดับ 4 คนที่สัญจรไปมาเดินอยู่ขับรถอยู่จะเริ่มรู้สึกได้ถึงการสั่นไหว ต่อไประดับ 5 ครับผม คนที่นอนหลับเนี่ยตกใจตื่นได้นะฮะ ซึ่งในเหตุการณ์ของในกรุงเทพที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณแบบ 4 กว่าๆถึง5นะครับ ก็เลยทำให้เรารู้สึกถึงการสั่นไหวได้ คนที่ขับรถไปมาจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันมีการโยกอะไรขึ้นนี้นะฮะ ซึ่งต่างกับที่จุดศูนย์กลางของที่พม่ามากๆ เดี๋ยวไล่ไปต่อนะฮะ ต่อไประดับ 6 ครับผม ต้นไม้เริ่มสั่นไหว สิ่งปลูกสร้างเริ่มแตกเริ่มพัง บ้านเริ่มโยกได้ ต่อมาระดับ 7 ฝาห้องแยกร้าว กำแพงถล่มฝ้าร่วงแตกหมด คือตึกเริ่มแยกแล้ว ไอ้ที่เราเห็นของเราอ่ะที่แบบตึกมันแตกๆอ่ะไอ้นั่นยังไม่นับนะ คือมันแค่เรียกว่าปริแค่ปริเฉยๆ แต่อย่างที่บอกด้วยโครงสร้างบ้านเราอ่ะมันไม่ได้รองรับการสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวด้วย มันก็เลยอาจจะดูปริง่ายหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือถ้าดูฝั่งพม่าระดับ 7 นี่คือแบบแตกหมดละเรียบร้อย คือแผ่นดินนี่คือแยกออกมาแล้วนะฮะ ระดับ 8 นี่คือเขาเรียกว่าระดับแบบเริ่มเป็นภัยพิบัติละ เพราะว่าอะไร รถจะไม่สามารถขับและสัญจรไปมาได้แล้วครับ เพราะว่ามันสั่นรุนแรงมากนะครับ ถนนเริ่มแตกเริ่มแยก ตึกไม่ใช่แค่ร้าวแตกก็นะ นี่คือตึกแยกเลยอันนี้คือว่ารุนแรงแล้ว ต่อไประดับ 9 ครับผม บ้านพังถล่ม พวกท่อในการเดินสายอะไรข้างใต้ดินนะครับ ไม่เป็นแบบท่อแก๊สหรือท่ออะไรพวกเนี้ย ท่อแตกท่อพังยับไม่มีชิ้นดีนะครับ ต่อไประดับ 10 นะครับ แผ่นดินจะเริ่มแตกแยกแบบชัดเจนนะครับ รางรถไฟที่ว่าแข็งแรงแข็งแรงอ่ะสามารถบิดโค้งงอได้ไปตามแผ่นดินเลย สามารถเห็นแผ่นดินอ่ะเคลื่อนตัวไปมาได้ในระดับ 10 นะฮะ ต่อไประดับ 11 นี่เกือบแรงสุดแล้วนะ ระดับนี้เขาเรียกว่าวินาศภัยใหญ่นะฮะ อันนี้ก็คือจะทำให้เขาเรียกว่าทุกอย่างแทบจะพังทลายหมดเลย ถนนไม่เหลือแล้วนะครับ ไม่เหลือเขาถนนละ แล้วก็พวกเส้นทางการสื่อสารอะไรทั้งหลายอ่ะเสาไฟตึกหรือใต้ดินทั้งหลายโครงสร้างไม่เหลือเลยครับ พังหมด ตอนนี้แผ่นดินก็คือเรียกว่าไม่สามารถอยู่ได้แล้วครับ แล้วก็ระดับสุดท้ายซึ่งยังไม่เคยเกิดนะครับ ระดับ 12 นะฮะ มหาภัยพิบัติครับผม อันนี้ก็คือทุกอย่างที่อยู่บนพื้นดินอ่ะพังทลายทั้งหมดนะครับ แผ่นดินจะมีการเคลื่อนตัวกันอย่างรุนแรงนะฮะ ซึ่งก็สันนิษฐานว่าน่าคงจะเป็นแผ่นเปลือกโลกแหละอย่างที่บอก แต่ถ้าเกิดมันเคลื่อนที่แบบรุนแรงมากๆอ่ะ แล้วแบบมันเฉือนแล้วปล่อยพลังงานออกมาหมดเลยนะครับ พลังงานจลน์ที่สะสมเอาไว้อ่ะ คิดภาพไม่ออกเลยว่าระดับ 12 จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก็หวังว่าอยากถึงวันนั้นนะทุกคน